รุ่นนี้ที่หลายคนอาจรอคอย Tesla Model สาม Plus วิ่งไกลพิเศษระดับ แปดร้อย กิโลเมตร เตรียมเปิดตัวในจีนเร็วๆนี้ หนึ่งในปัจจัยหลักของการเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณสมบัติแรกที่มองก็คือระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง เพราะแม้ว่าตัวรถจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำหน้า และการตกแต่งสุดแสนพิเศษ แต่หากระยะทางการวิ่งไม่ตอบโจทย์ ความน่าสนใจจากลูกค้าก็จะลดน้อยลงทันที ปัจจุบันเรามักจะเห็นหลายแบรนด์รถยนต์ชูจุดเด่นด้านระยะทาง เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากับคู่แข่งได้ โดยเฉพาะในตลาดประเทศจีน ที่ถือได้ว่าเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก แน่นอนว่าการมีระยะทางการวิ่งที่ไกลกว่า ย่อมสร้างความน่าสนใจ และสร้างความอุ่นใจในการใช้งานได้มากกว่าสำหรับลูกค้า ล่าสุดมีข้อมูลว่า Tesla ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้กำลังเข้าสู่การแข่งขันด้านระยะทางเช่นเดียวกัน โดยมีข้อมูลรายงานจากฝั่งของประเทศจีนว่า Tesla เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นโมเดล สาม Plus โดยจะเป็นการนำเอาชุดแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แบบ เอ็น เอ็ม ซี จาก แอล จี มาติดตั้งให้กับรุ่นขับเคลื่อนสองล้อหลังหรือว่ารุ่น Rear Wheel Drive เพื่อเพิ่มระยะทางการวิ่ง โดยคาดว่าตัวรถอาจจะสามารถวิ่งได้ไกลถึงระดับ แปดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งจะเป็นระยะทางที่คู่แข่งส่วนใหญ่ยังไม่สามารถทำได้ ปัจจุบัน Tesla Model สาม ที่ทำตลาดในประเทศจีนนั้นจะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อย คือรุ่นขับเคลื่อนสองล้อหลัง ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้น โดยจะมาพร้อมกับมอเตอร์ตัวเดียว และเป็นรุ่นเดียวที่ได้แบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี จาก ซี เอ ที แอล ความจุ หกสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล หกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร มาพร้อมกับค่าตัวที่ สองแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านหกหมื่น บาท รุ่นที่สอง คือ Model สาม Long Range All Wheel Drive แม้จะมาพร้อมกับมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ด้วยแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ความจุ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยให้รถสามารถวิ่งได้ไกลกว่าที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร มาพร้อมกับค่าตัว สองแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาท และรุ่นท็อปสุดก็คือ Model สาม Performance ซึ่งเป็นรุ่นที่มีพละกำลังสูงที่สุด และวิ่งได้น้อยที่สุดที่ หกร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร มาพร้อมกับค่าตัว สามแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาท ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลว่า Tesla Model สาม Plus จะถูกติดตั้งชุดแบตเตอรี่ความจุเท่าไหร่ แต่หากเป็นการนำเอาชุดแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ความจุ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ประจำการในรุ่น Long Range ไปติดตั้งให้กับรุ่น Rear Wheel Drive คาดว่าจะช่วยให้ Tesla Model สาม Plus วิ่งได้ไกลมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ และเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ที่วิ่งได้ไกลที่สุดตั้งแต่เคยมีมา สำหรับช่วงเวลาในการเปิดตัวนั้นคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้ที่ประเทศจีน โดยมีการคาดการณ์ราคาไว้ที่ราวๆ สองแสนเจ็ดหมื่น หยวน ซึ่งจะถูกกว่า Model สาม Long Range All-Wheel Drive อยู่เล็กน้อย และนอกจากการเตรียมเปิดตัวของ Tesla Model สาม Plus แล้ว Tesla ยังได้เตรียมอีกหนึ่งรุ่นพิเศษอย่าง Tesla Model Y L ซึ่งเป็นเวอร์ชัน หก ที่นั่ง สำหรับตอบโจทย์การเดินทางที่มากขึ้น จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมา Model Y L นั้นจะเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่า Model Y ปกติ โดยจะมี สาม แถว และรองรับที่นั่งได้ทั้งหมด หก ที่นั่ง ตามใบอนุญาตการขายที่ยื่นต่อกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ เอ็ม ไอ ไอ ที ของประเทศจีน นอกจากนี้ Tesla ยังได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า Model Y L ใหม่จะถูกเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ประเทศจีน หรือในช่วงเดือนกันยายนเป็นต้นไปในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งเมื่อเทียบขนาดกับรุ่นปกติแล้ว Model Y L จะมาพร้อมกับความยาวที่มากขึ้น สูงขึ้น ฐานล้อยาวขึ้น แต่ความกว้างของรถนั้นยังคงเท่าเดิม และเพื่อรองรับการบรรทุกที่มากขึ้น มีการปรับพละกำลังของรถเพิ่มเป็น สามร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า แรงม้า และนี่จะเป็นครั้งแรกที่ Tesla นำรถยนต์รุ่น Model Y แบบ สาม แถวเข้ามาในประเทศจีน ส่วนหนึ่งคาดว่าเป็นผลมาจากการตอบรับที่ไม่ดีเท่าไหร่นักสำหรับ Model Y ในประเทศจีน โดยนับตั้งแต่เปิดตัว New Model Y โฉมใหม่ในรหัสว่า Juniper สถานการณ์ของ Model Y ในประเทศจีนกลับไม่ค่อยดีนัก โดยในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า มียอดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน ลดลงไปกว่า สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งการเสริมทัพด้วย Model Y L ที่มีฐานล้อยาวขึ้น กับห้องโดยสารที่เดินทางได้พร้อมกันถึง หก คน จะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการแข่งขันกับรถยนต์ครอบครัวขนาดใหญ่ได้ โดยคาดว่าราคานั้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง ล้านบาท ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่าทั้ง Tesla Model สาม Plus ที่เป็นรุ่นเพิ่มระยะทาง และ Tesla Model Y L เอส ยู วี สาม แถว หก ที่นั่งใหม่ ที่เตรียมจะเปิดตัวในจีน จะมีโอกาสเข้าทำตลาดในประเทศไทยด้วยหรือไม่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ทั้ง Model สาม Plus และ Model Y L คันไหนน่าสนใจมากกว่า หากเป็นการทำตลาดในประเทศไทย คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ